ในศึก ยู เอส โอเพ่น คัพ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่าง อินเตอร์ไมอามี่ กับฮุสตันไดนาโม ซึ่งฟาดแข้งกันที่ ดี อาร์ วี พี เอ็น เค สเตเดียม ในบ้านของไมอามี่ มันเป็นเรื่องน่าตกใจที่แฟนบอลและผู้คอยติดตามการแข่งขันอาจจะรู้สึกผิดหวัง เมื่อลิโอเนล เมสซี่ และจอร์ดี้ อันบา ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ เนื่องจากเป็นนักเตะที่มีความสำคัญ และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอล ลิโอเนล เมสซี่ เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลก และการไม่สามารถเล่นได้ในแมตช์ใดๆ ถือเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงสำหรับทีมของเขา ในทางกลับกัน จอร์ดี้ อันบา ยังเป็นผู้เล่นที่สำคัญในบทบาทของเขาบนสนามและการที่เขาไม่สามารถเล่นได้ ก็ทำให้ทีมต้องปรับเปลี่ยนแผนการเล่น การที่เซคิโอ บุสเกตยังคงอยู่บนสนาม สามารถช่วยให้แฟนบอลรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ และมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม ส่วนทีมเยือนที่นำมาโดยเอ็กตอร์ เอเรรา แสดงให้เห็นว่าทีมนั้นพยายามเตรียมตัวเต็มที่ และพร้อมเสมอสำหรับการแข่งขัน เกมนี้เจ้าถิ่นโดนนำก่อน สองต่อศูนย์ โดยทีมเยือนได้ประตูแรกจาก กริฟฟิน ดอร์ซี่ และอามีเน่ บาซี่ ทำให้จบครึ่งแรกไป เริ่มเกมครึ่งหลัง เจ้าบ้านบุกหนักพยายามเอาประตูคืน แต่ในจังหวะที่โฮเซฟ มาติเนส มีโอกาสโขกบอลจากลูกฟรีคิก แต่บอลก็พลาดออกไป เมื่อเข้าสู่ช่วงทดเวลา อินเตอร์ไมอามี่ได้ลูกตีไข่แตกจากมาติเนส แต่นั้นก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้อินเตอร์ไมอามี่เอาชนะได้ ผลเกมนี้ทำให้ฮุสตันไดนาโมบุกมาชนะอินเตอร์ไมอามี่ สองต่อหนึ่ง พร้อมคว้าแชมป์ ยู เอส โอเพ่น คัพ สมัยที่สองไปครอง ส่วนนัดต่อไปของอินเตอร์ไมอามี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวยอร์กซิตี้ในเกมลีกวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ตามเวลาท้องถิ่น